งานโครงการหลวง 2568 เจียงใหม่คึกคัก ประชาชนแห่ซื้อผลผลิตคุณภาพจากยอดดอย ผ่อกอยนาทีทอง จิมเมนูพิเศษจากเชฟดัง มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนา คุณผู้ชมไปแอ่วงานโครงการหลวงกั๋นมาหรือยังครับ ใผไปมาแล้วลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกั๋น ใผยังบ่ได้ไปต้องจ้วยกั๋นบอกข่าวนี้ นี่คือบรรยากาศงานโครงการหลวง 2568 จัดขึ้นตี้ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ ตี้ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองเจียงใหม่ บรรยากาศนี่คึกคักขนาดเลยนะครับ มีปี้น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวไปเลือกซื้อผลผลิตคุณภาพจากยอดดอยกั๋นอย่างคับคั่ง ในงานมีตึงผักปลอดสารพิษ ผลไม้ฤดูหนาว รวมทั้งป๋าเทราตี้เลี้ยงบนดอยอินทนนท์ และสินค้าแปรรูปหลากหลาย มีตึงสมุนไพรอบแห้ง ชา กาแฟ ตลอดสุดวันมีประชาชนปากั๋นไปเลือกซื้อ หลายคนบอกว่ารอนาทีทองครับ ขายผักผลไม้ราคาถูก ตี้จัดขึ้นชั่วโมงละเตื้อ และนอกจากนี้ภายในงานยังมีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านการเยียะของกิ๋นจากสาขาวิชาการท่องเที่ยวและบริการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ได้นำวัตถุดิบภายในงาน มีตึงพืชผักผลไม้ ชาหลายชนิด มารังสรรค์เมนูสุดพิเศษ แจกจ่ายให้กับประชาชนตี้มาแอ่วงานฟรี มีทั้ง Green Tea Secret เมนูชาสุดพิเศษเลยนะครับ ตี้ทำมาจากชาอัสสัมชัญและชาอูหลงเบอร์ 12 มาผสมผสานกับสมุนไพรโบราณอย่างไม้แก่น ฝาจ๋นหื้อรสชาติกลมกล่อมบ่เหมือนใผ ไปบ่ปอกิ๋นแล้วยังสุขภาพดีกั๋นตวย จ้วยเรื่องของก๋านขับเลือดหลอดลมได้ดี นอกจากนี้ยังมีเรนโบว์เทราต์ แบล็คเบอร์รี่ซอส เมี่ยงใบชะพลูหมูย่างซอสบ่าแขว่น ซึ่งทุกเมนูเป๋นเมนูเพื่อสุขภาพตี้ทางอาจารย์เนี่ยนะครับ อาจารย์เชฟเนี่ยพร้อมแจกสูตรหื้อหลายคนเอาไปเยียะกิ๋นคนเดียวตี้บ้าน งานโครงการหลวงจัดขึ้นกู้ปี๋เลยครับ เพื่อเป๋นก๋านเผยแพร่พระราชดำริและผลสำเร็จของโครงการหลวง หื้อประชาชนได้เข้าใจ๋ประวัติความเป๋นมา และบทบาทของโครงการหลวงในก๋านพัฒนาคุณภาพชีวิตของจาวเขา และก๋านอนุรักษ์พื้นที่ต้นน้ำ สนับสนุนก๋านตลาดและขยายช่องทางก๋านขายผลผลิตตางก๋านเกษตรพื้นตี้สูง ส่งเสริมองค์ความรู้ด้านก๋านเกษตรบนพื้นตี้สูง และกระตุ้นก๋านท่องเที่ยวเชิงก๋านเกษตร งานจะจัดขึ้นไปจนถึงวันพูกแล้วเป๋นวันสุดท้ายครับ